โปเกมอนโกเปิดมาได้ประมาณ1เดือนครับและที่ผมอยู่ตรงนี้ครับเป็นที่ที่มีโปเกมสต็อปอยู่3อันติดก,กันซึ่งตอนนี้ครับดูคนฮะไม่มีสักคนเลยที่มาจับโปเกมอนตรงนี้ครับก็นั่นแหละครับโปเกมอนโกตอนนี้แม่งแทบจะไม่มีคนเล่นเลย ผมว่ามันเป็นเกมที่ดีมากครับแต่มันมีหลายๆเหตุผลครับที่ทําให้โปเกมอนโกนี่ยมันไปไม่รอดวันนี้ฮะก็เลยจะมาพูดอยู่ประมาณ7 <c oughs> เหตุผลที่ทําให้โปเกมอนโกเนี่ยมันไปไม่รอดนะครับซึ่งผมเนี่ยพูดตามตรงก็คือแทบจะไม่ได้เล่นเลย <c oughs> จริงๆครับเพราะว่ามันมีเหตุผลเหล่านี้ฮะ <c oughs> เหตุผลแรกนะฮะก็คือโปเกมสต็อปเนี่ยมันมีน้อยเกินไปนครับผมว่ามันไปกระจุกอยู่ตามแบบว่า ที่สําคัญมากเกินไปอย่างเช่นในห้างอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ไปห้างทุกวันใช่ไหมฮะ <c oughs> คือบางที่เนี่ยถ้าสมมติออกไปอยู่บริเวณชานเมืองของกรุงเทพเนี่ยครับมันแทบจะไม่มีโปรเกตสต็อปให้กูเก็บบอลเลยแทบจะไม่มีโปเกมอนให้กูจับเลยเว้ยเหตุผลข้อที่2ครับนั่นก็คือลูกบอลหมดเว้ยคือเวลาเราจับโปเกมอนใช่ไหมฮะก็ใช้ลูกบอลครับแล้วทีนี้เนี่ยโปเกตสต็อปมันน้อยใช่ไหมฮะทำให้เวลาเราบางทีบอลหมดเนี่ย แม่งก็ไม่มีบอลจับเพราะไม่มีบอลจับมันก็ไม่รู้จะเล่นอะไร,ะไรแล้วครับโปกเกมอนไม่มีลูกบอลใช่ไหมฮะเพื่อเราว่าเราก็ไม่ได้อยากซื้อลูกบอลด้วยเงินจริงนะมนไม่รู้จะทําไงฮะลูกบอลหมดมันก็เลยไม่ได้เล่นครับเหตุผลข้อที่3 <c oughs> นั่นก็คือโปเกมอนโก้ครับมันเล่นข้าเวลาไม่ได้สมมุติเราอยู่บนเครื่องบินเราก็เล่นไม่ได้แล้ว <c oughs> เราอยู่ที่บ้านแล้วที่บ้านเราไม่มีโปเกมอนสต็อปมันก็เล่นอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ คือมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเราอยู่บ้านอยู่บนรถอยู่บนเครื่องบินอยู่ในสถานที่ที่มันไม่มีโปรเกตสซอบเลยเหตุผลข้อที่4นั่นก็คือแดดเมืองไทยครับแม่งโคตรร้อนฮะถ้าสมมุติว่ามือถือของเราใช่ไหมฮะอยู่ในอาคารอยู่ในตึกเนี้ย GPS แม่งก็เล่นไม่ได้พอ GPS เล่นไม่ได้กูก็ต้องออกมานอกอาคารเพื่อมาเล่นเกม แล้วไงร้อนชิบหายเมืองไทยเหตุผลข้อที่5ครับแบตมือถือกูหมดไวมากซึ่งเวลาเล่นเกมครบแบตผมเนี่ยอยู่ประมาณ3000 m มิลแอมใช่ไหมมือถือทั่วไปแม่งเปิด GPS เปิดเกมเรียบร้อยครับแบตหมดโคตรเร็วเลยผมคนหนึ่งไม่ได้พกเผาแบงค์ซึ่งไอเรื่องแบตหมดเร็วนี่ครับเป็นปัญหาสำหรับผมมากเพราะว่าผมใช้มือถือบ่อยแลวถ้าสมมติไปเล่นโปเกมอนโกเนี่ยแม่งเรียบร้อยครับ บบหเหตุผลข้อที่6ครับนั่นก็คือโปเกมอนโกครับเล่นทีไรเนี่ยเจอแต่มอนสเตอร์เดิมๆโคตรน่าเบื่อครับอันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยผมว่าเพราะเวลาที่ผมเนี่ยไปจับโปเกมอนใช่ไหมฮะก็นั่งเล่นไปจับได้อยู่นอนนอกปลาดาวอะไรพวกนี้ครับซึ่ง มันไม่ตื่นเต้นนะฮะซึ่งเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมฮะเราก็อยากเล่นที่มันแบบว่าเจออะไรใหม่ๆบ้างเหตุผลข้อที่7ครับข้อสุดท้ายฮะก็คือว่ายิมครับยิมตอนนี้คนเลเวลสูงเกินไปทําให้คนที่แบบไม่ได้มีเวลาเล่นมากๆเนี่ยครับมันก็ไม่อยากเล่นครับเพราะว่าโปเกมอนโกเนี่ยเหตุผลหลักๆก็คือยึดยิมใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย เด็กมหาลัยมันก็มีเวลาเยอะหน่อยมันก็เล่นสกอร์ไป3ามพันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนอย่างเราเนี่ยคนทํางานอย่างเงี้ยฮะมันก็ไม่มีเวลาไปเล่นใช่ไหมฮะคือเวลายิมเลเวลเยอะเนี่ยเราก็ตีไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็ไม่รู้ครับจะเล่นไปทําไมเพราะว่าเพราะว่าแบบเลเวลคนอื่นเขาสูงเกินไปมันก็เลยแบบไม่รู้จะเล่นทําไมฮะนี่ฮะเจนเหตุผลหลักที่ผมเนี่ยเลิกครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะฮะแต่คือตอนนี้ไปถามเพื่อนรอบๆข้างของผมเนี่ยมันก็เลิกกันหมดแล้วผมว่ามันก็เลิกไปเยอะแล้วครับประมาณ80%เนี่ยเลิกครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับก็จะพยายามอัพเรื่อยๆนะครสัปดาห์ละคลิปนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย